สวัสดีค่ะป้าหนันนะคะ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่หนันเข้ามานั่งอยู่ที่บริษัท ก็มีลูกค้านะคะ เมื่อเช้าที่ได้คุยกันเนี่ยมาจากระบบออนไลน์นะคะเขาสนใจที่จะมาซื้อสินค้ากินใช้เนี่ยไปให้คุณแม่เขาที่เป็น โรคเบาหวานขึ้นตานะคะ แล้วก็ได้นัดกันเข้ามาเจอที่บริษัท เพื่อคุยในส่วนของเพิ่มเติมในส่วนของธุรกิจด้วยนะคะ ในส่วนของหนันเนี่ยเคยทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทอื่นมา แล้วเคยมีปัญหาว่าตัวเราอ่ะไม่รู้จะไปชวนใคร ไม่รู้จะไปสปอนเซอร์ใคร จะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปเสนอขายให้ใครนะคะ แต่พอมาทำธุรกิจที่บริษัท Successmore เนี่ยมาทำกับทีมงานของเราอ่ะเรามีวิธีการที่เหมือนกับว่าช่วยให้ เราอ่ะสามารถเจอลูกค้าสามารถเจอนักธุรกิจที่เขาสนใจเข้าทำธุรกิจกับเราเนี่ยจริงๆ แล้วก็แก้ข้อปัญหาที่เราไม่รู้จะไปสปอนเซอร์ใครหรือว่าไปทำธุรกิจแบบไหนของเราเนี่ยจนหมดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ของเรามีทั้งการทำงานในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งได้ผลจริงๆ ซึ่งหนันพิสูจน์มาแล้วในระยะเวลาสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนั้นมีรายได้จากแผนการตลาดตั้งแต่เดือนแรกเลยที่เข้ามาทำนะคะ และสามารถขายของให้ลูกค้าที่หนันไม่รู้จักได้ สามารถมีรายได้ทุกเดือนแบบต่อเนื่อง แล้วก็ปรับตำแหน่งอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็คือเพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาว่าทำธุรกิจแล้วไม่รู้จะสปอนเซอร์ใคร หรือไม่รู้จะชวนใครขายของให้ใครเนี่ย อยากรู้เคล็ดลับนะคะ โทรมาปรึกษากันได้ วันนี้ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องร่วมธุรกิจกันหรือเปล่า คุยกันก่อนค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ